เกือบจะล้มมันเหนื่อยและล้าจนแทบขาดใจมันเหนื่อยจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับได้ไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยิ่งถามใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิดแต่ฉันเองที่หลงทาง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันนะหลานเอ้ยหกล้มคุกคานเท่าไหร่
โอ้ย โอ้โหไอ้โป่งนี่ฉันให้ร้องเสียงพี่แอดนี่แกร้องแอดไหนเนี่ย
ก็พี่แอดสมบัติเมธานีไงครับ ระวังแผ่นมันเป็นรอย
โอ้โห นี่แล้วก็โดดถีบหน้าไปรูเลยงามไส้นี่งานฉลองครบรอบ9 ปีคืนนี้แกไม่ต้องร้องเดี๋ยวฉลองเองนี่ดูชีวิตมันต้องเดินตามหาความขวัญ
ฝันนี่
โตหกล้มคุกคานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนจะดังยังไงก็ตั้งป่าครับผม
นี่ ฉันทำป้ายมาให้แล้วนะเดี๋ยวแกไปติดด้วย
โอ้เดี๋ยวติดครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมขอซ้อมร้องเพลงผมเตรียมเพลงมาเป็น10เลยครับคุณรักครับผมชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
พี่เกมไม่ได้บอกไอ้คนเหนือวะเนี่ยว่าทีม A จัดเวทีทีม B ร้องเพลงอะ
คนนั้นเลยดิมันนึกว่าพี่ลินบอกแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย
เฮ้ย
ต้องไป
นี่โอ้โหดูมันเนี่ยตั้งใจซ้อมมากเลยเนี่ย
ให้เธอ คุณรักครับ
ฮะ
ผมเตรียมเพลงมาเยอะมากเลยแต่ว่ากลัวร้องเป็นคาราโอเกะแล้วลูกค้าจะเบื่อคุณรักช่วยเล่นกีตาร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ สงสัยจะไม่ได้สกล
กีตาร์พังเหรอครับ
ไม่ได้พังแต่พี่ลินก็บอกว่าให้ทีม A จัดเวทีทีม B ร้องเพลง เฮ้ย
พี่แอด
คุณรักครับ พวกผมเตรียมเพลงที่จะซ้อมคืนนี้มาแล้วครับ
แต่ผมก็เตรียมเพลงมาเหมือนกันครับคือคุณรักลองพิจารณาดูไหมครับไอ้โป่งครับเพลงกาโป๊ะ3 4
ฉันคือกาต้มน้ำตัวอ้วนหม้อต้อ นี่คือหูของฉัน นี่คือกลวยกางอ พอน้ำเดือดฉันร้องอ้อ ยกฉันลงแล้วก็ชงฉันต่อ
นี่ไอ้งามไส้เอ๊ะให้ร้องกาตามนี่แกร้องกาไหนเนี่ย
กาต้มน้ำ
งั้นฟังเพลงที่พวกเราสามคนเตรียมมาไหมครับคุณรัก
ลอง
One two three
เธอคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสดได้ โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมารัก
ที่ยืนอยู่ตรงนี้โดดเดี่ยวเดียวดายและจุดหมายใกล้ตายทุกทีความเหงาไม่เข้าใครออกใครแต่ไม่เข้าผลไม่ออกไปสักที
หน้าตาก็ไม่ได้เยอะก็ไม่ได้ถามอวัยวะก็ถ้าผมก็ไม่ได้พิการก็ใช่ไม่เรื่องรักต้องรอนานจะมีไหมใครสักคนสนใจใช้บริการเฮีย ทั้งที่รักก็ทุ่มไปไม่เคยล้อเล่นเลยสักที แต่สุดท้ายก็มีต้องเจอแต่ความเสียใจ รู้ว่ารักก็ทุ่มไปคงจะไม่มีใคร พร้อมเข้าใจและให้อภัยและรักฉันเหมือนกัน
คนไหนโสด
โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉัน
พอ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  สุดยอดเลย ทีนี้รู้เลยว่าทีมไหนร้องเพลงทีมไหนจัดเวที
เขาร้องจบแล้ว อะไรของแกเนี่ยเขาร้องจบโอ้โหนี่เคิร์มคู่ต่อสู้
ไม่ต้องไปโทษน้องเลย
โอ้
แกสองคนมาจัดเวทีไป เดี๋ยวเราไปซ้อมบนเวทีมันคือสุดยอด
เดี๋ยวความถูกนะ
ซ้อมเพลงมันตั้งเยอะตั้งแยะอดร้องเลย
ยอ ฉันไม่มีทางยอมพวกแกหรอก ยังไงวันนี้นะ ฉันจะต้องขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีให้ได้ ไม่ใช่พวกแกสามคน
ขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อยขอเว้นว่างสักหน่อย
บาดเจ็บเพิ่งจะโดนทิ้งมากมากใจยังเป็นแผลยังสงไม่ดี เท่าไร ดูออกที่เธอมารักบอกก่อนถ้าเป็นอย่างนั้นมันเร็วไป ว้าว
ขอเวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเว้นว่างสักหน่อยยังพักฟื้นขึ้นได้ไม่นาน No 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 นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบาก
หยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนั้นไปก่อนไป
No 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 ขอบายก่อนตอนนี้ไม่พร้อมบาดเจ็บ
ตามมาทำไมฮะ
เขาร้องเพราะขนาดนี้พี่สกลหนักกากไปเลยพี่
โอ้โห ถามจริงๆนะมึงอยากอยู่ทีมไหนกันแน่เนี่ย
ตอบไม่คิดเลยทีมบี
โอ้โหท่อคู่ทีมบีไอ้นี่เข้าข้างศัตรู ไป เลี้ยงแกไว้เป็นหอข้างแค่แท้ๆเลยนี่จัดการตามแผนให้เรียบร้อยนะคุณตุ้ยคุณรักไม่อยู่ ทำยังไงก็ได้ให้มันเสียงแหบ <laughs> มันจะได้ร้องเพลงไม่ได้แล้วคืนนี้ฉันจะได้ขึ้นไปร้องเพลงแทนพวกมัน <laughs> เอาอะไรเนี่ยไปจัดการโอเอแล้วเฮ้ย
ครับ
มานี่
ครับ
มาหาเฮียเลยมาหาเฮียเลย
ครับ
เนี่ยมันจะนั่งซ้อมร้องเพลงมันได้อะไรไหมเนี่ยได้สาระอะไรไหมไปตะโกนบอกลูกค้าถ้าเกิดคืนนี้ไม่มีใครมาเนี่ยคุณลินด่านะเว้ยเฮ้ยเข้าใจป่ะ
ได้ครับโทษครับ คืนนี้ร้านเรามีมินิคอนเสิร์ตหน้าร้านนะครับผมอย่าลืมมานะครับคืนนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
โทษนะครับ คืนนี้ร้านมีฉลองครบรอบ 9 ปีนะครับ อย่าลืมมาฟังเพลงจากพวกเรานะครับ
ครับผม
ครับครับมาสนุกกันเยอะๆนะครับคืนนี้หน้าร้านเรามีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
พัง
บอกด้วยนะครับ
พัง โอ้โห นี่เดินบอกลูกค้าทีละคนแบบนี้มันจะได้เรื่องอะไรวะตะโกนมาให้ทั่วๆเนี่ยก็จะได้ยินกันหมด นี่ดู คืนนี้อย่าลืมมางานมินิคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ9 ปีของเราแล้วนะครับ เนี่ยได้เปล่า
ได้ครับ
โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โห
คืนนี้อย่าลืมมางานฉลองมินิคอนเสิร์ตครบรอบ9 ปีของร้านเรานะครับ
โอ้ตายอะไรของแกวะปะกึกปะกักกันอยู่ได้เนี่ย ให้มันพร้อมเพรียงกันดินี่ไม่ต้องประสานเสียงกันหรอกตะโกนไม่ต้องประสานเสียง
ครับ
ให้มันชัดให้มันเจนเป็นเปล่า ดู
แล้วพี่จะเอาดังแค่ไหนครับ
เอาดังแค่ไหนเอาดังที่สุดอะเอาดังให้ได้ยินกันทั่ว เอาดังแบบเดี๋ยวจัดให้เลเวลที่หนึ่ง คืนนี้นะครับอย่าลืมมางานมินิคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ9 ปีของร้านเรานะครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยครับ
ยอดเลย
ขอตัวอย่างอีกทีได้ไหมครับ
โอ้ พวกแกนี่นอกจากไม่หล่อแล้วนี่นะยังสมองตื้ออีกนะเนี่ย ให้ดูเป็นตัวอย่างอีกรอบนะแล้วจำใส่ขมองเอาไว้ เมื่อกี้เลเวลที่หนึ่งเพิ่ม step ปั๊บเป็นเลเวลที่สอง อย่าลืมนะครับคืนนี้นะครับมางานฉลองครบรอบ9 ปีมาชมมินิคอนเสิร์ตของเราแล้วนะครับ
เฮ้ยเล่น musical ได้อ่ะ
โอ้
จริง
ระดับพี่ได้น้อง
พี่ทางโน้นผมว่าทางโน้นเขายังไม่ได้ยินพี่ตะโกนอีกรอบได้ป่ะครับ ตรงนู้นไกลๆอะพี่ นั้นเลย
แล้วไม่บอกให้พวกมันเดินมาทางนี้วะ
ไม่ว่างเขาไม่ว่างพี่
โอ้ตะโกนนะตะโกน
ตะโกนเลยพี่
โอ้อยู่ไกลขนาดนี้ต้องเพิ่มเลเวลให้หนึ่งเลเวล คืนนี้นะครับอย่าลืมมาชมมินิคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ9 ปีของร้านแล้วนะครับ เฮ้ยเยี่ยมนี่พวกแกหลอกใช้ฉันดีกว่าไปเลยไปเลยโอ้โหเดี๋ยวโบกไปเลยไปตะโกนบอกให้รอบหมู่บ้านเลยนะให้ได้ยินกันทั่วเลยนะไปเลย
ครับ
โอ้โหไอ้พวกคันนี้ไป บอยไปเอายังมามองได้ไป โอ้โห
โหพี่คนนี้สุดยอดเลยนะครับหลอกให้มันตะโกนรอบหมู่บ้านอย่างนี้เสียงแหบแน่นอนเฮ้ยเจ๋งอะ
รับรองเลยเว้ยคืนนี้นะพวกมันต้องเสียงแหบไม่มีเสียงร้องเพลงแน่ๆ เสียงจะแหบอ่ะแหบแล้วเอาร้องเพลงไม่ได้ดิใช่อ่ะโอ้ แย่จัง
พี่
ทำไงดี โอ้ยเอาน้ำมะนาว
ไอ้กนปะโถเอ้ยนี่กะว่าจะให้ร้องเพลงปิดซะหน่อยดันเสียงแหบซะนี่
กูรักเสียงผมไม่แหบนะครับเสียงไม่อยู่เต็มที่เดี๋ยวผมร้องให้คุณรักฟังเลย รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
พอไปเสียงอย่างกับเป็ดเทศแกไปแกะเป็ดออกจากคอกันก่อนไปไอ้คนเลย
นี่เอาเป็นว่าตกลงเนี่ยทีม B ร้องเพลงเปิดแล้วก็ร้องเพลงปิดนะ ทีม B มาพอดีเลย นี่พวกเราเดี๋ยวพวกเราร้องเพลงปิดนะโอเคป่ะ
ไม่โอเคครับ
อ้าวเฮ้ย ทำไมเสียงแหบขนาดนี้
ไปเรียนลูกค้ามาครับ
อ้าว
โดนัท ร้องเสียงแหบด้วยเหรอ แล้วเคาน์เตอร์อ่ะ
ผมไปเรียนลูกค้ามาเหมือนกันครับ
นี่ แล้วใครไปใช้ตะโกนเสียงแหบแบบนี้ฮะ
วันก่อแต่ คือพี่สกลเขา หลอกทีมบีให้ไปตะโกนให้ลูกค้าครับจะได้เสียงแหบพี่สกลจะได้ขึ้นร้องเองอะครับ แต่โอ้ย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่ามีใครร้องเพลงได้นอกจาก ลูกโป่งแล้วครับ
ไม่ได้ร้องเพลงอะไรลูกโป่ง
ฉันคือกาต้มน้ำตัวอ้วหม้อต้อโอ้ย ไปเลยไปต้มหลังร้านเลยไปกาต้มน้ำไป
ทำยังไงล่ะคราวนี้ฮะ ดูดิลูกค้าเต็มร้านเลยอ่ะ จ้างใครดีวะเนี่ย
ฉันมีอยู่คนหนึ่ง
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดกัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอจะขอทำให้ดีที่สุด
รักถามมาหน่อยสองดูน้ำหวานดู
ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ จะขอทำให้ดีที่สุด